พ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวตามเคยค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวอีสานนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ พี่น้อง นี่ เบิ่งแค่ผักแขยงก็ฮู้แล้วเนาะว่าเป็นเมนูอีสานบ้านเฮานะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดหยัง ต้มปลาดุกพี่น้อง ได้ปลาดุกนามาแต่ตลาดนะคะ ต้มใส่ผักแขยงอ่อนพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำเดือดแล้ว ค้างไว้แล้วนะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ มะขามเปียก มะขามเปียกใส่ไป น้ำเดือดมาก็ใส่เกลือ ใส่ชูรสนะ ชูรสแล้ว น้ำปลาแดกขาดบ่ได้ ในครัวนี่ห้ามขาดน้ำปลาแดกเด็ดขาดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้มน้ำให้เดือดจักหน่อยเอาปลาลงนะพี่น้อง ปลาลง น้ำเดือดแล้วปลาลงค่ะ ต้มไว้ปะไว้นะพี่น้อง ใส่ผักแขยงอ่อนลงไป พอปลาเปื่อยจักหน่อยจั่งกะตักนะ อีกเมนูหนึ่งพี่น้อง ได้ปลาซิวมาพร้อมนะคะ เดี๋ยวสิหมกปลาซิว แต่บ่เก็บใบตอง สิหมกหม้อพี่น้อง ก็คืออุปลาซิวเนาะค่ะ คือกัน โอ้ ผักแขยงบ่พอ นำย่างไปเก็บก่อน ผักสวนครัวอยู่ข้างฮั้วนี่แหละพี่น้อง บักพริกโพน อันนี้เขาเอิ้นว่าบักพริกโพนนะคะ ก็สิเอามาอุใส่ปลาซิว เก็บเอาพอส่ำสิอุแหละพี่น้อง บ่เก็บหลาย <laughs> เดี๋ยวมันสิดับแนวมัน <laughs> เอาไปค่ะ ตามด้วยผักแขยงก็ปลูกเองนะคะ อยู่ข้างฮั้ว ข้างน้ำตกนะคะ เก็บผักแขยงอีกรอบหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้บ่พอ ลืมคาวนะ ต้องใส่สองเมนู เก็บใหม่ก็ได้ เอาส่ำหอมห่วยๆ แล้วพี่น้องเอ้ย กลิ่นผักแขยงเตะดังหินๆ แล้ว คิดเบิ่งว่าเมนูนี้ไผเคยกินแหน่ เม้นมาเลยนะคะ ในคลิป เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าคนอีสานบ้านเฮาสิเห็นเมนูนี้แล้วสิคิดฮอดบ้านบ่ หรือจั่งใด เม้นมาให้แหน่เด้อพี่น้อง ว่าได้แล้ว เตรียมเรียบร้อยเนาะ ล้างผักอิหยังเรียบร้อย ก็เอาปลาซิวแล้วใส่หม้อ ผักแขยงลงไป เตรียมอุค่ะ ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก บ่ซั้นก็ใส่เกลือเด้อพี่น้อง วันนี้สิถนัดปลาแดกนะ ขาดปลาแดกบ่ได้ ใส่ชูรสแหน่จักหน่อยนะ พอให้มันนัว บ่ได้ใส่หลายเด้พี่น้อง นี่
ว้าว ยอด
ได้ที่ตักใส่จานค่ะพี่น้อง ต้มปลากะสุกพอดี ตักใส่ถ้วย พร้อมกินนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งคนกินว่าสิฟินส่ำใดนะคะ อันนี้ครบแล้วพี่น้อง ส่ำนี่แหละ ของอาหารบ้านๆ เฮา ต้มปลากับอุปลาซิวนะคะ ง่ายๆ กับแจ่วนะ ก็มีแจ่วบอง ไปเบิ่งเลยค่ะ
สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้ว ช่องบ่บ้ากะป่วง บ่ส่วงกะเมา อาหารอีสานบ้านเฮา ปลาแดกบอง อุปลาซิว ต้มส้มปลาดุก แล้วก็ผักประมาณนี้ ข้าวเหนียว เดี๋ยวสิกินอุปลาซิวกับปลาแดกบอง ต้มส้มปลาดุกเด้อครับมื้อนี้ ผักขะแยง อุปลาซิวมันต้องมีผักขะแยงในบ้านข่อย บักพริกโพนหนึ่ง ประมาณนี้ครับ
หมดพอดี
อันนี้ปลาแดกบอง ต้มส้มปลาดุก อันนี้หนึ่งคำแล้วก็ซดต้มส้มปลาดุก ต้มส้มปลาดุกกับปลาดุกนา ใส่ผักขะแยง
ต้องเบิ้ล ฟั
งเสียงน้ำมัน โอเค ตามนี้นะครับ แจ่วบอง อุปลาซิว ต้มส้มปลาดุก
ใส่ผักขะแยง อุบล ตำบลสำโรง อันนี้ตำบล ต้มส้มปลาดุก
ต้มส้มปลาดุกนาเด้อครับ
เป็นหยังคือมีตัวเดียว มันแพง
ก็เลยซื้อมาตัวเดียว
ต้มส้มปลาดุกนา ต้มส้มปลาดุกนา ใส่ผักขะแยง ยำๆ นะ
อื้อหือ